ปังๆนะครับผม งานน้อยๆ เงินเยอะๆนะจ๊ะ
สาธุเลยงานน้อยๆเงินเยอะๆ
อ่ะไม่ไม่พวกพวกเรางานเยอะได้ไม่เป็นไร
แต่แต่อยากให้เป็นงานเยอะๆที่แบบว่าได้มาเจอแฟนๆบ่อย
ใช่พวกพวกเรางานเยอะๆได้พวกเรา แต่วันนี้งานวันนี้งานสนุกเนาะ ได้พูดคุยกันหนึ่งร้อยคนถ้วน
ๆวันนี้บรรยากาศดี เพราะมีทุกคน เพราะมีทุกคนตรงนี้
วันนี้ก็บรรยากาศดีเหมือนกันครับ ลมเย็นดีครับ ฮะ
ครับ กินข้าวหรือยัง กินแล้ว แล้วกินข้าวหรือยัง อ๋อ หิวมาก แนะนำเมนูอะไรอ่ะคุณแนะนำอะไรอ่ะราเมงไหม
แนะนำแนะนำเมนูอะไรหรอ รู้จักตุ้ยหมูกระทะที่มันอยู่ตรงนี้ปะ อร่อยเนาะ แต่ว่ากินทุกครั้งก็คือกลับบ้านไปกินน้ำเพิ่มอีกสามขวดนะ สามขวดลิตรนะ ไม่ใช่สามขวดธรรมดานะ รู้จักตุ้ยหมูกระทะปะเคยกินปะ
ไม่เคยฮะ
ไม่เคยเหรอ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้
อุ้ย ใช่ใช่
อยู่ตรงนี้เอง
ใช่ แต่เดี๋ยวต้องไปวันอื่นที่วันถัดไปไม่มีงาน เพราะว่ากินแล้วกินแล้วหน้าบวมมาก กินแล้วหน้าบวมสุดๆ ฮะ เอาอะไรมาหน้าบวมเหรอ โซเดียมที่เยอะมากๆ เฮ้ยแต่มันอร่อยมันอร่อยมากๆมันอร่อยมากๆอ่ะใครเคยกินตุ้ยแล้ว อร่อยไหม อร่อยใช่ไหมเค็มเค็ม เนี่ยพวกคุณไม่ใช่สายเค็มเหมือนพวกผมไง พวกผม ฮะ ใช่เกี่ยวว่ากินกับข้าวแล้วพอดีมันคือถูกต้องที่สุด ใช่ไหม และส่วนคนสายหวานจะพูดว่ายังไง <laughs> เอาจริงนะ อย่าว่าแต่เขาที่จิตไปอยู่นี่เลยผมได้ยินแบบนี้จิตผมก็อยากชะโงกไปดูเหมือนกัน อะไรนะ สวัสดีครับทุกคน เอออย่าว่าแต่พวกเราเลยเนาะ เขา เขาก็ไปหมดแล้วแต่ทุกคนที่นี่น่ารักมากเลยนะใจยังอยู่พวกเราอยู่เลย ฮะ
ถึงแม้ผมจะชอบ เอ็น ซี ที แค่ไหนทุกคนสำคัญที่สุดอยู่แล้ว อันนี้คือสัญญาณมัน อะไรนะ พูดจริงๆ จริงๆแล้วผมสามารถวิ่งหนีไปก็ได้นะเนี่ยแต่ผมยังอยู่ตรงนี้
โอ
เอ้อ
เฮ้ยจริงๆแล้วเมื่อกี้แอบเล่าให้ฟัง ขอขิงนะ
อ่า
เดินผ่านห้องแต่งตัวเขาด้วยนะ
แต่ว่าไม่เจอครับผม
และคนที่ลกที่สุดตอนเดินผ่านห้องแต่งตัวเขาอะ นี่คนนี้เลย
เดินมองอ๋อไม่มีใครเพราะว่าปิดมิดเลยครับ
เดินเดินแล้วหันมา เดินแล้วหันมาเชี่ย โอ้กูตื่นเต้นมากเลยอะ ผมก็หันไปบอกเฮ้ยแป๊บนึงใจเย็น เราแค่เดินผ่านห้องแต่งตัวเขาเขาไม่ได้เปิดประตูห้องแต่งตัวด้วยซ้ำเราไม่เห็นเขาเราแค่เดินผ่านเฉยๆ
ครับผม อ๋อโอเคพูด
yes
เปลี่ยนไม่ค่อยไม่ใช่เปลี่ยนทาง
เป็นทาน
ครับ ระวัง จริงๆแล้วตอนนี้มันมันแค่ไอเฉยๆ I love you อ่ะ ฮ่าดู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 ถึงขั้นคันหลังหนีอะดู เราเรื่องในกอง ในกองสนุกสนานมากเลยครับผมเมื่อวานนี้ ฮัลโหลครับโอเคเมื่อวานนี้ถ่ายที่คอนโดผมเองในเรื่อง โอ้ คอนโดของภูมิกับบ้านปาล์มนี่ต่างมากเลยฮะ โหสุดๆ yes นั่นน่ะสิแต่ห้องดูอลังการเวอร์มากเมื่อวานนี้ก็ถ่ายสนุกมาก ใช่เรารวยหมื่นล้านป่ะ โอ้
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยได้แล้ว
เออ โอ้ yes หืม